สภาพอากาศช่วงนี้บ้านเรานะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นพื้นที่เดียวที่มีฝนน้อยค่ะส่วนพื้นที่อื่นๆรับมือฝนตกหนักกันต่อนะคะติดตามกันได้ในสถานีอากาศ NBT
สวัสดีค่ะ รับศึกฝนตกหนักกันอีกหนึ่งวันสำหรับภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกพรุ่งนี้ฟ้าจะเริ่มเปิดส่วนภาคใต้จะมีฝนตกยาวต่อเนื่องไปถึง 9 ตุลาคมค่ะวันนี้ลมหนาวกำลังไล่ฝนออกจากพื้นที่ตอนบนวันนี้ฝนลดลงแล้วในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแถมอุณหภูมิก็ขยับลดลง 1-3 องศาเซลเซียสกำลังไล่ฝนออกจากภาคเหนือภาคกลางตอนบนทำให้ร่องมรสุมอยู่ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออกรอบวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและฝนหนักมากในพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและมีฝนหนักในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคใต้ภาคเหนือวันนี้มีฝน 60% ของพื้นที่ยังมีฝนหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ของแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางสุโขทัยตากกำแพงเพชรภาคตะวันออกเฉียงเหนือรับอิทธิพลลมหนาวแล้วเช้านี้อุณหภูมิลดลง 1-3 องศาแต่แค่รู้สึกมีลมหนาวมาทักทายเท่านั้นนะคะยังไม่หนาวหวือหวาอุณหภูมิต่ำสุดลงมาอยู่ที่ 19-22 องศาเซลเซียสส่วนฝนตกได้ 20% ของพื้นที่ภาคกลางมีฝนตกหนักมากลมแรงรับไปเต็มๆจากอิทธิพลร่องฝนอีก1วันกรุงเทพมหานครฝนก็ยังเยอะจะมีลมกระโชกแรงและฝนหนักมากได้ระวังกันต่อภาคตะวันออกฝนยังเยอะจะมีฝนหนักที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและที่ตราดทะเลคลื่นสูง1เมตรมีฝนคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนเพิ่มตกได้ 60% ของพื้นที่จะมีฝนหนักที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาทะเลตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมาคลื่นสูง1เมตรมีฝนคลื่นสูงมากกว่า2เมตรชุมพรลงไปคลื่นสูง1เมตรมีฝนคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน 60% ของพื้นที่จะหนักที่ระนองพังงาตรังและสตูลทะเลคลื่นสูง1เมตรมีฝนคลื่นสูงมากกว่า2เมตรสุดสัปดาห์นี้ทั่วไทยตอนบนฝนจะน้อยลงนะคะฝนหนักจะไปอยู่ในพื้นที่ภาคใต้กลับมาเกาะติดกันเต็มๆในข่าวค่ำ NBT News ช่วงนี้สวัสดีค่ะ